นักเลง ไม่รู้นักเลงมาจากไหนมาขอข้าวกิน แผลเต็มตัวเลยลุง หึ อิ่มเปล่า โอ้โห สุดยอดเลย แข็งแรงนะเนี่ย เป็นไข้หรือเปล่าไม่รู้ เอายาอะไรใส่ให้วะ จะจับป้อนยาก็ไม่กล้า ไม่รู้แมวที่ไหน เป็นไงลูก อ่ะ โอ้โห ดูสิฝั่งนี้ก็มี สุดยอดจริงๆเธอ วีรกรรมสุดโหด หนูมาจากไหนเนี่ย ลุงเอ้ย แผลเวอะหวะทั้งตัวเลย แต่ก็ดูแข็งแรงอยู่ คงจะไม่เป็นอะไรมั้ย ไม่กล้าจับมันว่ะ กินเยอะๆลูก จะได้มีแรงสู้แผล ป้าไม่กล้าป้อนยาหนูป้ากลัว กลัวหนูกัดอ่ะ หายามาป้อนดีไหมวะ อย่าเพิ่งไปไหนนะ เดี๋ยวป้าไปหายามาป้อนนะ โอเคนะ กินข้าวไปก่อนนะ ว่าไง ฮะ แม่จะไปตลาดหนูลงมาทำไมเนี่ย ไปตลาด จะไปหาปลามาให้หนูไง <laughs> หนูไปนอนแป้งที่ไหน <laughs> ฮะ หนูไปนอนถุงแป้งที่ไหนมา
ว้าย มอมแมมหมดแล้ว
เจออะไรล่ะ อ๋อ เด็ก
แม่พี่สวัสดีค่ะ
หวัดดีลูก
มันเป็นอะไรคะ
<laughs> มันไปนอนแป้งที่ไหนก็ไม่รู้ ฝุ่นเต็มเลย ฮะ เอาไปเร็วเร็วเร็ว ฮะ แม่จะไปตลาด หนูจะตามทำไมเนี่ย เอาสุดเขตแค่นี้นะ
เก็บตังค์มากินข้าว ฝ่ายก็มาตีกันซุ้มเรา ซุ้มเราที่ โอ้โหมันหมดไปเท่าไหร่เนี่ย ตีไป20 บาท สนใจเปล่า8 อัน
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เกินเขตแล้ว เดี๋ยวแม่ไปตลาดก่อน แม่ไปตลาดก่อน ไปซื้อปลาทูมาให้ รออยู่นี่นะ รออยู่แถวนี้แหละ เดี๋ยวแม่เอามาให้ เมื่อคืนแม่ เพลียเลยไม่ได้เอาออกมาให้อ่ะ เดี๋ยวกลับมาเอาออกมาให้ หิวมากอ่ะ เร็ว เร็ว ไหนเสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหน เสียงอยู่นู่นน่ะ เดี๋ยวแม่ออกมาให้ ใจเย็นๆ ก็เมื่อคืนแม่เพลียเลยไม่ได้เอาข้าวมาให้อ่ะ หิวมากเหรอ เออ หิวมากเหรอ มากหรือเปล่า มากอ่ะ โอ้ กินอะไรกันทุกวันเดี๋ยวอ้วน อ้วนเหมือนแม่เนี่ยเห็นเปล่า เดี๋ยวออกมาให้ค่ะ ใจเย็นๆ ไปตลาดก่อนสายแล้วเนี่ย ตลาดวายแล้ว เฮ้ย ตลาดวายแล้ว อย่าเพิ่งลงมา เดี๋ยวตีกัน <laughs>
หืม เดี๋ยวแม่ไปตลาดกัน โอเคไหม โอเคนะ อย่าบ่นนักเลยนะ ฮะ
รู้แล้ว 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 อย่าตาม อย่าตาม หืม หืม อย่าตามนะ โอเคนะ บ๊ายบาย